ณหมู่บ้านริมเนินเขาอันเงียบสงบ มีคฤหาสน์หลังหนึ่งใหญ่โตโออา ประดับไปด้วยศิลปะแบบตะวันตกและไทยผสมผสานกันอย่างลงตัว คฤหาสน์หลังนี้เป็นของท่านเจ้าสัวธันวา และภรรยาของเขา คุณหญิงจันวาด ทั้งสองเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยล้นฟ้า มีที่ดินเป็นพันไร่โรงสีโรงงานและกิจการนับสิบแห่งกระจายอยู่ทั่วทั้งภาคกลางพวกเขาสะสมทั้งเงินทองข้าวของโบราณและทรัพย์สินมากมายจนไม่มีที่เก็บ แต่ในบ้านหลังงามหลังนี้กลับไร้ซึ่งเสียงหัวเราะของเด็ก เสียงร้องไห้ยามงองแงเสียงฝีเท้าวิ่งเล่นหรือแม้แต่เงาของเด็กเล็กสักคนเดียว แม้แต่แมวสักตัวในบ้านก็ยังไม่มี เพราะท่านเจ้าสัวธันวาเคยพูดไว้กับผู้คนว่า หากเขาจะมีเสียงใดมาอยู่ในบ้าน เขาขอให้เป็นเสียงของลูกแท้ๆเท่านั้น ตลอด ยี่สิบ ปีของการใช้ชีวิตคู่ทั้งสองเฝ้ารอคอยวันที่จะได้อุ้มทารกตัวน้อยในอ้อมแขน ได้เรียกตนเองว่า พ่อ และ แม่ อย่างสมบูรณ์แต่กาลเวลากลับเดินผ่านไปอย่างไร้ความหวัง ทุกครั้งที่เห็นครอบครัวอื่นพาลูกหลานเดินเล่น คุณหญิงจันวาดมักหลบตาแซงยิ้มอย่างคนที่ซ่อนความเจ็บไว้ภายใน ท่านเจ้าสัวเองแม้จะภายนอกเคร่งขรึม เข้มแข็งดังหินผาแต่ในคืนที่เงียบงันเขาก็เคยยืนมองฟ้าและถอนหายใจอย่างคนที่มีทุกอย่าง ยกเว้นสิ่งเดียวที่หัวใจเรียกร้อง พวกเขาลองรักษามาหมดแล้วทุกทางแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยสมุนไพรและแม้แต่คำภาวนาในวัดวาอารามก็ไม่เคยเว้นทุกปีในวันเกิดของกันและกันพวกเขาจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียงข้อเดียว ขอให้ได้มีลูก แต่ฟ้ากลับเงียบงันไม่มีเสียงตอบรับไม่มีปาฏิหาริย์ไม่มีแสงแห่งความหวังส่องผ่านประตูบ้านแม้สักเสี้ยว ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงเงินไหล เสียงเครื่องจักรทำงานเสียงผู้คนพูดถึงกำไรขาดทุนเสียงทุกเสียงกลบเกลื่อนความเงียบของหัวใจสองดวงที่กำลังรอเพียงสิ่งเดียว เสียงของลูก แต่แล้วในวันหนึ่งที่เหมือนจะเป็นวันธรรมดา ฟ้ากลับเริ่มแปรเปลี่ยนเงียบๆ คืนหนึ่งในเดือนแรมคฤหาสน์หลังงามที่มักสว่างไสวด้วยแสงไฟ กลับเงียบงันและมืดมนผิดปกติเหล่าคนรับใช้ต่างปิดประตูหน้าต่างแน่นหนา เพราะวันนี้คือคืนเดือนดับคืนที่หมู่บ้านแห่งนี้เชื่อว่าเป็นคืนของพลังลี้ลับ เป็นเวลาที่สิ่งเร้นลับจากฟากฟ้าและใต้พิภพสามารถเดินทางมายังโลกมนุษย์ได้ ท่านเจ้าสัวธันวายืนอยู่บนระเบียงชั้นสอง มองฟ้ามืดที่ไร้ดวงดาวท่ามกลางความเงียบสงัดเขาไม่ได้กลัวสิ่งเร้นลับไม่ได้หวาดหวั่นสิ่งใดมีเพียงความว่างเปล่าในใจที่เกาะกินหัวใจเขาทุกคืนทุกวัน ในขณะเดียวกันคุณหญิงจันวาดนั่งอยู่ที่ศาลพระภูมิภายในสวนหลังบ้าน จุดธูปและก้มกราบเงียบๆโดยไม่ให้ใครรู้เธออธิษฐานเหมือนที่เคยทำมาตลอดหลายปี แต่ในคืนนั้นขณะที่เธอหลับตากลับมีลมเย็นประหลาดพัดผ่านเสียงกระดิ่งลมที่ไม่เคยขยับก็ดังขึ้นเบาๆราวกับมีบางอย่างมาเยือน เธอลืมตาขึ้นช้าๆแล้วมองไปยังมุมหนึ่งของสวนเงามืดของต้นโพเก่าแก่ที่มีอายุราวร้อยปี พลันมีแสงบางอย่างวูบผ่านเป็นแสงอ่อนๆสีเงินเจือทองสะท้อนผ่านหมอกจางๆที่ลอยอยู่ในอากาศ ไม่มีใครเห็นนอกจากเธอคนเดียว เธอยืนขึ้นและเดินเข้าไปใกล้ด้วยหัวใจที่เต้นแผ่วเบาแสงนั้นยังลอยนิ่งอยู่ใต้ต้นโพคล้ายมีรูปเงาของบางสิ่งบางอย่าง แต่ก็เลือนรางราวกับเป็นภาพฝัน จู่ๆลำแสงนั้นก็เคลื่อนเข้าหาเธออย่างช้าๆแล้วสลายหายไปในอากาศราวกับมันได้ส่งบางสิ่งบางอย่างมาไว้กับเธอแล้ว ในคืนนั้นเธอฝันประหลาด ฝันเห็นหญิงชราหน้าตาใจดีนั่งอยู่กลางลานวัดเก่า บนตักของหญิงคนนั้นมีทารกน้อยห่อผ้าไว้อย่างแน่นหนา หญิงชรามองมาทางเธอแล้วยิ้มช้าๆก่อนกล่าวด้วยเสียงที่ไม่ดังแต่ชัดเจนในหัวใจว่า ของขวัญนนี้ต้องแลกมาด้วยหัวใจ คุณหญิงสะดุ้งตื่นขึ้นมาในยามใกล้รุ่ง ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความรู้สึกแปลกประหลาดในอก ไม่ใช่เพียงความฝันแต่มันคือ บางอย่างที่หัวใจรับรู้ได้ เธอไม่รู้หรอกว่าตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นไปชีวิตของเธอกับเจ้าสัวจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะแสงเร้นลับในคืนเดือนดับได้ส่งของขวัญชิ้นหนึ่งมาแล้ว รุ่งเช้าหลังคืนเดือนดับทุกสิ่งดูเงียบสงบเหมือนเช่นเคย ทว่าในใจของคุณหญิงจันวาดกลับไม่เหมือนเดิม ความรู้สึกบางอย่างแฝงอยู่ในอก ราวกับมีชีวิตอีกหนึ่งอยู่ในร่าง เธอลุกขึ้นมาจัดบ้านเองเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เดินตรวจสวนดึงใบไม้แห้งออกจากพุ่มดอกไม้แล้วหยุดยืนใต้ต้นโพที่เมื่อคืนเห็นแสงเร้นลับลอยผ่าน ที่ใต้โคนต้นมีสิ่งหนึ่งปรากฏขึ้น มันคือห่อผ้าเล็กๆห่อด้วยผ้าฝ้ายสีขาวสะอาดเย็บขอบอย่างประณีตด้านในมีเพียง ผ้าอ้อมเด็กหนึ่งผืนวางอยู่เงียบๆอย่างไร้ที่มาไม่มีร่องรอยของผู้ที่วางไว้ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ คุณหญิงชะงักไปชั่วครู่เธอก้มลงเก็บห่อผ้านั้นขึ้นมากลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ป่าลอยออกจากผ้าอ้อมผืนนั้น แม้ไม่เคยมีลูกมาก่อนแต่สัญชาตญาณบางอย่างในใจกลับบอกเธอว่านี่คือของสำคัญ เธออุ้มห่อผ้านั้นแนบอกเดินกลับเข้าบ้านเงียบๆโดยไม่พูดกับใครเก็บมันไว้ในห้องนอนใส่ไว้ในตู้ไม้เก่าแก่ที่ปิดแน่นสนิท และในคืนนั้นเธอฝันอีกครั้ง คราวนี้เธอเห็นหญิงชราคนเดิมนั่งอยู่ในทุ่งดอกไม้สีทองมีทารกน้อยอยู่บนตักหญิงชราไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่ยิ้มและส่งสายตาไปที่ตู้ไม้บานนั้น พอตื่นเช้ามาเธอรีบเปิดตู้ดูอีกครั้งและก็ยังคงมีเพียงผ้าอ้อมผืนนั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือจิตใจของคุณหญิงจันวาด เธอเริ่มสั่งให้คนใช้ทำความสะอาดห้องเล็กห้องหนึ่งตรงมุมคฤหาสน์สั่งช่างไม้ให้มาทำเปลเด็กเรียกช่างทาสีให้แต่งห้องเป็นสีฟ้าอ่อน และสั่งซื้อของใช้เด็กอ่อนทีละชิ้นทั้งที่ไม่มีข่าวดีไม่มีแพทย์คนใดแจ้งว่าตั้งครรภ์ ท่านเจ้าสัวธันวาเห็นทุกอย่างด้วยความเงียบ เขาไม่ซักถามไม่ตัดบทไม่หัวเราะเยาะเขาเพียงมองเธอด้วยแววตาที่อ่อนโยน ราวกับเขาก็รู้ว่าบางอย่างกำลังจะมา และในคืนถัดมาก่อนที่คุณหญิงจะเข้านอนเธอแง้มประตูตู้ไม้ดูอีกครั้ง ผ้าอ้อมผืนเดิมยังคงอยู่ แต่มีกลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนน้ำนมปรากฏขึ้นในอากาศจางๆ ในค่ำคืนเงียบงันของฤดูฝนเสียงสายฝนตกกระทบหลังคาคฤหาสน์ดังเบาๆสลับกับเสียงใบไม้ไหวแต่ในห้องนอนใหญ่ชั้นบนสุดของคฤหาสน์แห่งนั้น กลับมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างเงียบเชียบ คุณหญิงจันวาดนอนหลับตาอยู่บนเตียง สีหน้าสงบแต่ลมหายใจหนักแน่นกว่าทุกคืนที่ผ่านมา เธอกำลังฝันอีกครั้ง ฝันที่ไม่ได้เหมือนกับฝันทั่วไป แต่เหมือนการพบเจอ ภายในฝันนั้นเธออยู่ในห้องเด็กทารกที่เพิ่งจัดเตรียมไว้ เสียงเพลงกล่อมเด็กดังแผ่วเบาเสียงที่ไม่เคยเปิดจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงใดๆแต่มันกลับไพเราะจนหัวใจเต้นช้าลงอย่างอบอุ่น จากมุมห้องหนึ่งมีเงาลางๆของเด็กทารกคล้ายกำลังเคลื่อนไหว แม้จะยังไม่มีร่างจริงให้เห็นแต่แสงสีทองที่รายล้อมบอกชัดว่านั่นคือชีวิต เธอยืนมองเงานั้นอย่างนิ่งเงียบ ก่อนจะได้ยินเสียงหัวใจดวงน้อยเต้นจังหวะเบาๆชัดเจนในห้องเงียบ เสียงนั้นไม่ได้ดังในฝันเท่านั้น มันยังสะท้อนออกมาสู่โลกจริงราวกับแว่วจากอีกภพหนึ่ง ท่านเจ้าสัวธันวาที่นอนอยู่อีกฝั่งของเตียง ลืมตาขึ้นอย่างกระทันหันดวงตาจับจ้องไปยังมุมห้องมืดสนิทที่ไม่เคยมีอะไรเลย แต่ในค่ำคืนนั้น มีบางอย่างเรืองแสงจางๆอยู่ในเงามืดเงานั้นไม่ขยับไม่เคลื่อนไหวแต่กลับอบอุ่นไม่ได้น่ากลัวแม้แต่น้อย เจ้าสัวหลับตาลงอีกครั้งโดยไม่เอ่ยสิ่งใด หัวใจของเขาเงียบสงบราวกับเสียงเต้นของหัวใจเล็กๆนั้นได้สั่นสะเทือนบางอย่างในตัวเขา รุ่งเช้า คุณหญิงตื่นขึ้นมาอย่างอ่อนโยน เธอเดินไปเปิดตู้ไม้เก่าเหมือนเช่นเคย และต้องหยุดชะงัก ผ้าอ้อมผืนนั้น ยับยุยี่เล็กน้อยราวกับถูกมือเล็กๆจับไว้ก่อนจะปล่อยลงกลับที่เดิม และข้างใต้ผ้าอ้อมมีสิ่งหนึ่งเพิ่มขึ้นมา ตุ๊กตาผ้าเย็บมือรูปนกกระจอกตัวน้อย มันเก่าและซีดราวกับผ่านกาลเวลายาวนานแต่เย็บด้วยฝีมืออันประณีตละเอียด ข้างในยัดด้วยปุยนุ่นมีกลิ่นหอมบางเบาเหมือนกลิ่นทารกแรกเกิด ไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหน ไม่มีใครรู้ว่าใครวางไว้ แต่คุณหญิงรู้ว่าเสียงหัวใจดวงน้อยนั้น เริ่มเต้นอยู่ในเงาของชีวิตเธอแล้ว คฤหาสน์หลังใหญ่ที่เคยเงียบงันมานานหลายปี เริ่มมีบางอย่างเปลี่ยนไปทีละน้อย ไม่ใช่เสียงเครื่องจักรไม่ใช่เสียงแขกมาเยือน หรือเสียงคนใช้ที่เดินขวักไขว่แต่เป็นเสียงบางอย่างที่เบา ทว่ารู้สึกได้ชัดเจนถึงขั้วหัวใจ เสียงของชีวิตใหม่ที่ยังไม่มีใครเห็น ในยามเช้าเสียงนกร้องจากสวนหน้าบ้านกลับดูสดใสกว่าเดิม ใบไม้ที่เคยนิ่งสงบตอนลมพัดกลับไหวแรงขึ้นโดยไม่มีลมใต้โต๊ะไม้ในห้องรับแขกมีตุ๊กตาผ้าอีกตัวหนึ่งวางอยู่ เป็นรูปกระต่ายเล็กๆเย็บด้วยผ้าเนื้อเดียวกับตัวนกที่อยู่ในตู้ ไม่มีใครในบ้านรับรู้ว่าใครเป็นคนวางมันไว้ คนใช้ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งกับห้องของคุณหญิงโดยไม่ได้รับอนุญาต และคุณหญิงเองก็ไม่ได้สั่งให้ใครทำ เธอเพียงแค่ยิ้มเบาๆและเก็บตุ๊กตากระต่ายไปวางไว้ข้างนกในตู้ไม้เงียบๆ แล้วในคืนนั้นเสียงหัวใจดวงเล็กๆกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงนั้นไม่เต้นอย่างเดียวดายอีกต่อไป มันมีเสียงอีกเสียงหนึ่ง เสียงของเสียงหัวเราะเล็กๆดังประสานอยู่เบื้องหลัง ไม่มีใครพูดไม่มีคำอธิบายใดๆ แต่คุณหญิงรู้ว่าเด็กน้อยที่เธอวิงวอนขอพรจากฟ้ากำลังมา เธอเริ่มจัดห้องเด็กให้สมบูรณ์ขึ้น ใส่ม่านลูกไม้สีขาวเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเป็นลายเมฆเล็กๆ เจ้าสัวธันวาก็ให้คนไปหาของเล่นเก่าแก่จากต่างประเทศมาสะสมไว้ในห้องนั้น เขาไม่พูดอะไรไม่ตั้งคำถาม แต่ทุกครั้งที่เดินผ่านห้องเด็ก เขามักหยุดยืนนิ่ง นานนับนาที และในเช้าวันหนึ่งท่ามกลางเสียงฝนที่ตกพรำๆ คุณหญิงเดินไปที่ระเบียงห้องนอน เพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ตามปกติ แต่ทันทีที่เปิดม่านออกเธอก็พบกับบางอย่างที่ทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น มีรอยเท้าเล็กๆเปียกฝนสองรอยพาดผ่านทางเดินหินตรงหน้าระเบียง รอยนั้นเล็กมาก เหมือนเด็กวัยหัดเดิน เพิ่งเหยียบลงบนพื้นเปียกแล้วเดินหายไปทางสวนหลังบ้าน ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ ไม่มีคำตอบว่ารอยเท้านั้นมาจากไหน แต่บ้านที่เคยเงียบเหงา กลับเริ่มมีเสียงแห่งชีวิต แม้จะยังไม่มีเสียงพูดไม่มีเสียงร้องไห้ แต่เป็นเสียงที่ดังที่สุดในหัวใจของคนอยากมีลูก คืนหนึ่งในฤดูหนาว ท้องฟ้ามืดสนิท ไร้ดาวไร้แสงจันทร์ทว่าในห้องพระของคฤหาสน์เศรษฐีธันวา กลับมีแสงเทียนดวงหนึ่งส่องสว่างอยู่อย่างมั่นคง คุณหญิงจันวาดนั่งพับเพียบอยู่หน้าโต๊ะหมู่บูชา ภายในห้องมีเพียงเสียงเปลวเทียนที่ไหวระริกตามแรงลมเล็กๆ และกลิ่นหอมของธูปที่กำลังมอดช้าๆ เธอพนมมือแนบหน้าอกหลับตาแน่นน้ำตาไหลเงียบๆลงบนแก้ม แม้จะไม่มีคำสวดไม่มีเสียงภาวนาแต่หัวใจของเธอส่งเสียงไปถึงฟ้าแล้ว ทันใดนั้นสายลมเย็นวูบหนึ่งก็พัดผ่านเข้ามาในห้อง เสียงเทียนสั่นเบาๆแต่ไม่ดับเปลวเทียนกลับส่องสว่างขึ้นกว่าเดิม เงาของเปลวไฟสะท้อนบนผนังกลายเป็นเงาร่างของหญิงสาวกำลังอุ้มเด็กทารกไว้ในอ้อมแขน คุณหญิงเบิกตากว้างแต่ไม่ได้ตกใจเพราะในห้วงลึกของหัวใจเธอรับรู้ได้ทันทีว่า เงานั้นมิได้หลอกหลอนแต่มาเพื่อปลอบโยน เงานั้นค่อยๆหายไปทิ้งไว้เพียงกลิ่นหอมอ่อนหอมอ่อนของดอกไม้ป่าที่ไม่เคยมีในบ้าน และเสียงกระซิบเบาบางราวกับมาจากในฝัน ในเวลาเดียวกันท่านเจ้าสัวธันวาที่นั่งเงียบๆอยู่ที่ชานระเบียงสวนหลังบ้านพลันรู้สึกถึงอุณหภูมิที่เปลี่ยนไป ไอเย็นรอบตัวแปรเปลี่ยนเป็นไออุ่นแผ่วเบา และข้างตัวเขามีดอกไม้ป่าดอกเล็กสีขาวงอกขึ้นจากพื้นดิน ทั้งที่ไม่มีต้นไม้ใดอยู่ตรงนั้นมาก่อน เขามองมันอยู่เงียบๆดอกไม้ชูช่อเบาๆตามแรงลมแล้วค่อยๆปลิวหายไปในอากาศเหมือนละอองฝัน และในคืนนั้นเอง ก่อนที่คุณหญิงจะเข้านอน เธอเดินเข้าไปในห้องเด็กอีกครั้ง แล้วจุดเทียนแท่งเล็กวางไว้บนชั้นวางตุ๊กตา เธอหลับตาลูบหน้าท้องของตนเองเบาๆแม้จะไม่มีวี่แววของชีวิตที่เติบโต แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนกำลังมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆซุกตัวอยู่ข้างใน ไฟเทียนเล่มนั้นส่องแสงอยู่อย่างเงียบงันทั้งคืน ไม่ใช่เพื่อให้ความสว่างแก่ห้อง แต่เพื่อเฝ้ารอใครบางคน ที่จะมาทำให้บ้านหลังนี้ไม่เงียบอีกต่อไป เช้าตรู่วันหนึ่งท่ามกลางหมอกบางๆที่ลอยคลุมทั่วบริเวณคฤหาสน์คุณหญิงจันวาดเดินออกมาที่ศาลาไม้กลางสวน พร้อมกับสมุดปกหนังสีน้ำตาลเล่มเล็กในมือ ในนั้น มีลายมือหวัดๆของเธอเขียนรายชื่อเด็กเอาไว้เป็นสิบสิบชื่อ ทุกชื่อที่เขียนลงไปล้วนเต็มไปด้วยความหวังความรักและความฝัน เธอเขียนไว้ว่าถ้าเป็นเด็กผู้หญิงจะตั้งชื่อว่า วารี เพราะเธอฝันเห็นสายน้ำในคืนหนึ่งที่หลับไหลอยู่กลางเสียงสายฝน แต่หากเป็นเด็กผู้ชายจะชื่อว่า วาริน เพราะในอีกคืนหนึ่งเธอฝันเห็นพระอาทิตย์ขึ้นตรงสายน้ำ สะท้อนเงาแสงทองอบอุ่นราวกับเด็กชายยิ้มให้เธออยู่ไกลๆ หลายเดือนผ่านไปสมุดเล่มนี้ก็มีแต่ชื่อเพิ่มขึ้นทุกวัน แต่ชื่อเหล่านั้นก็ยังไม่มีใครได้เป็นเจ้าของ เจ้าสัวธันวาแม้ไม่พูดแต่ทุกครั้งที่เห็นภรรยาเปิดสมุดเล่มนั้น เขาจะเดินมานั่งข้างๆอย่างเงียบๆแล้วหยิบพู่กันขึ้นมาเขียนชื่อเพิ่มในหน้าสุดท้ายไว้บ้าง ชื่อที่เขาเขียนส่วนมากเป็นชื่อที่ฟังดูโบราณ แต่ลึกซึ้งและทรงพลัง ชื่ออย่าง เทวา ชัชวาล หรือ อารยา ล้วนมีความหมายที่ซ่อนความเข้มแข็งไว้ภายใต้ความอ่อนโยน ทุกชื่อในสมุดคือความเชื่อ ทุกหน้ากระดาษคือการเฝ้ารอ แม้ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีเสียงเล็กๆมาวิ่งเล่นในสวนหรือหัวเราะให้ได้ยิน แต่คู่นี้ก็ไม่เคยเลิกรอ ในวันหนึ่ง คุณหญิงนั่งมองไปยังแปลงดอกไม้ข้างศาลา แล้วเห็นบางสิ่งบางอย่างแปลกตา มีไม้ป้ายเล็กๆทำจากไม้ไผ่ถูกปักไว้ข้างต้นกุหลาบสีขาว บนแผ่นไม้มีชื่อเขียนด้วยหมึกจางๆว่า วารี เธอรีบเดินไปดูใกล้ๆแต่ไม่มีร่องรอยของคนมาวางไม่มีเท้าเหยียบไม่มีรอยมือและที่น่าแปลกกว่านั้น ดอกกุหลาบขาวต้นนั้นกำลังเบ่งบานที่สุดในรอบปีทั้งที่เป็นฤดูหนาว เธอไม่พูดอะไร เพียงแค่หลับตาแนบสมุดเล่มนั้นไว้กับอก แล้วน้ำตาก็ไหลออกมาเงียบๆ เพราะเธอรู้ ชื่อที่เคยไม่มีเจ้าของกำลังจะกลายเป็นชื่อของลูกคนหนึ่ง ที่กำลังเดินทางมาอยู่ในอ้อมแขนเธอ ในยามสายของวันหนึ่งท่ามกลางแดดอุ่นอ่อนที่ส่องลอดต้นไม้ลงมายังพื้นดินคฤหาสน์หลังใหญ่ยังคงเงียบสงบเช่นทุกวัน เสียงนกร้องบ้างเป็นระยะแต่ก็ยังไม่มีเสียงหัวเราะของเด็กเล็ก ไม่มีเสียงเรียกพ่อแม่ไม่มีเสียงเพลงกล่อมเด็กที่ดังจากห้องนอน แต่ในหัวใจของคุณหญิงจันวาดกลับเต็มไปด้วยบทเพลงที่ไม่มีใครเคยได้ยิน เธอมักนั่งอยู่ในห้องเด็กที่ตกแต่งไว้ราวกับเจ้าหญิงตัวน้อยจะมาอยู่ได้ทุกเมื่อ มีเตียงไม้สีขาวมีตุ๊กตาเรียงรายและมีเปลยวนสำหรับกล่อมเด็กอ่อนที่ยังไม่เคยได้ไกว ทุกเย็น เธอจะนั่งลงข้างเปลนั้น หลับตาแล้วปล่อยใจให้แต่งบทเพลงกล่อมเด็กขึ้นเองจากหัวใจ ไม่มีเนื้อร้องไม่มีทำนองแน่นอน มีเพียงเสียงฮัมเบาๆ เสียงที่ไม่ดังเกินไปแต่อบอุ่นพอจะกล่อมให้หัวใจที่เหนื่อยล้าหลับตาลง แม้ไม่มีใครได้ยิน แม้ไม่มีลูกมานอนอยู่ในเปลนั้น แต่เสียงเพลงนั้นก็ยังคงดังในหัวใจของเธอทุกค่ำคืน บางคืน เจ้าสัวธันวาเดินผ่านมาเงียบๆแล้วหยุดฟังอยู่หน้าห้องเขาไม่ได้เปิดประตูเข้าไป เพียงแต่ยืนฟังอยู่ตรงนั้นเงียบๆ เสียงฮัมที่ดังลอดออกมานั้นไม่ได้เพราะหรือมีจังหวะใดๆชัดเจน แต่มันมีบางอย่างที่ทำให้หัวใจของเขาอ่อนลง บางอย่างที่ทำให้น้ำตากลอ ทั้งที่ไม่มีใครร้องเพลงนั้นจริงๆ หลายปีผ่านไป เสียงเพลงกล่อมเด็กของคุณหญิงจันวาดกลายเป็นส่วนหนึ่งของบ้าน เหมือนสายลมยามเย็นเหมือนกลิ่นดอกไม้ตอนรุ่งเช้า ไม่จำเป็นต้องมีคนรับฟัง แค่ได้ฮัมก็เหมือนได้โอบกอดลูกที่เธอยังไม่เคยได้พบ และในคืนหนึ่งขณะเธอนั่งหลับอยู่ข้างเปล ลมเบาๆพัดเข้ามาทางหน้าต่าง เสียงฮัมของเธอหยุดลงเงียบงัน ทว่าภายในความเงียบนี้ กลับมีเสียงแผ่วเบาคล้ายเสียงเด็กเล็กกำลังฮัมตามเธออยู่เบาๆในเงามืดของห้อง คืนนั้นหลังจากที่เสียงเพลงกล่อมเด็กเงียบลง ลมหนาวก็พัดแผ่วผ่านหน้าต่างห้องเด็กเข้าไปเบาๆเหมือนมืออ่อนโยนของใครบางคนลูบผ่านไหล่คุณหญิงจันวาดที่เผลอหลับข้างเปล เปลยังนิ่งสนิทตุ๊กตายังอยู่ที่เดิม แต่ที่ข้างเปลปรากฏเงารางๆรูปร่างคล้ายเด็กเล็กคนหนึ่งกำลังนั่งมองเธออยู่เงียบๆ ไม่ไหวติง ไม่เอื้อนเอ่ย เหมือนเงานั้นเพียงต้องการมาฟังเพลงกล่อมเด็กจากแม่คนหนึ่งที่เฝ้ารอมานาน เงานั้นนั่งนิ่งอยู่ข้างเปลทุกคืน ไม่ก่อเสียงไม่เคลื่อนไหวมีเพียงแววตาที่ทอดมองเปลเด็กอย่างอ่อนโยน บางคืน เจ้าสัวธันวาแอบมาเปิดประตูห้องแง้มไว้ เห็นภรรยาตัวเองนั่งพิงขอบเปลหลับอย่างอ่อนแรงในขณะที่เปลนั้นดูเหมือนกำลังถูกโยกเบาๆโดยไม่มีใครอยู่ใกล้เลย เขาไม่พูดอะไร เพียงปิดประตูเงียบๆและเดินกลับ เพราะในใจลึกๆของเขาเริ่มมีคำถามผุดขึ้นมา ว่าเงานั้นเป็นเพียงเงาของความหวัง หรือเป็นเงาของบางสิ่งบางอย่างที่ตอบรับความรักของทั้งคู่ คืนหนึ่งในฤดูฝนเปลโยกเบาๆโดยที่ลมไม่มีเลยสักนิด ตุ๊กตาตัวหนึ่งที่วางอยู่หัวเตียง ก็ค่อยๆขยับเลื่อนลงมาอยู่ในเปลราวกับมีมือใครสักคนจับมันไปวาง เสียงฝนข้างนอกยังคงตกเป็นจังหวะ แต่ในห้องกลับอบอุ่นอย่างประหลาด ราวกับมีใครอยู่ตรงนั้น คุณหญิงจันวาดเริ่มรู้สึกว่าเธอไม่ได้รออยู่เพียงลำพังอีกต่อไป ทุกคืนที่เธอฮัมเพลงกล่อมเด็ก เธอรู้สึกว่าเสียงของเธอไม่ใช่เสียงเดียวอีกแล้ว เพราะมีเงาหนึ่งนั่งอยู่ข้างเธอ เหมือนลูกที่ยังมาไม่ถึง แต่ก็มานั่งฟังเพลงของแม่อยู่ทุกค่ำคืน ฤดูหนาวปีนั้นมาเยือนเร็วกว่าทุกปี สายหมอกปกคลุมทั่วอาณาเขตคฤหาสน์ ดอกไม้เหี่ยวเฉาใบไม้ร่วงโรย แต่ภายในใจของคุณหญิงจันวาดและเจ้าสัวธันวากลับอบอุ่นยิ่งกว่าครั้งไหน เพราะในทุกค่ำคืนพวกเขารู้สึกได้ถึงการมาของใครบางคน ใครบางคนที่ไม่อาจมองเห็น ไม่อาจเอื้อมมือสัมผัส แต่รับรู้ได้ทุกการเคลื่อนไหวภายในใจ ลูกที่เคยอธิษฐานไว้กำลังเดินทางมาหาพวกเขา ไม่ใช่ด้วยเลือดเนื้อ แต่ด้วยแรงรักและความเชื่อมั่นอันยิ่งใหญ่ จนกระทั่งเช้าวันหนึ่งในวันที่หมอกหนาทึบปกคลุมทั่วทั้งสวน ขณะที่คุณหญิงจันวาดกำลังเดินเล่นตามลำพัง เธอเห็นบางสิ่งตกอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าศาลา มันคือผ้าอ้อมผืนเล็กๆปักชื่อด้ายสีแดงไว้ว่า วารี เธอหยิบมันขึ้นมาแนบไว้กับอกโดยไม่ลังเล น้ำตาค่อยๆไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว เหมือนเธอกำลังได้สัมผัสลูกของเธอเป็นครั้งแรก แม้จะไม่มีร่างกายให้กอดไม่มีเสียงให้เรียกตอบกลับ แต่เธอก็รับรู้ได้ว่าลูกได้มาถึงแล้วในรูปแบบที่ต่างออกไป คืนนั้นเจ้าสัวธันวาเดินมาที่เปล เขาเห็นตุ๊กตาตัวหนึ่งที่เคยตกอยู่ใต้พื้น กลับไปนอนอยู่ในเปลอย่างเรียบร้อย มีผ้าอ้อมผืนเล็กๆคลุมไว้อย่างนุ่มนวล เขาไม่พูดอะไรไม่เอ่ยถาม เพียงแต่นั่งลงข้างเปลลูบหัวตุ๊กตาเบาๆ แล้วพึมพำกับใจว่า เจ้ามาจริงๆใช่ไหมลูก ความว่างเปล่าที่เคยครอบงำห้องนี้ กลับถูกแทนที่ด้วยบางสิ่ง สิ่งที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ แต่มันชัดเจนยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด นั่นคือจิตวิญญาณของลูก ที่มาจากคำอธิษฐานอันบริสุทธิ์ และพักพิงอยู่กับพ่อแม่ที่เฝ้ารอด้วยหัวใจ ฤดูหนาวยังไม่ผ่านพ้นแต่หัวใจของสองผัวเมียเศรษฐีกลับอบอุ่นมากกว่าทุกปีที่ผ่านมา ความเงียบที่เคยเฝ้าครอบงำทุกมุมของคฤหาสน์กลับมีพลังบางอย่างแทรกซึมเข้ามา ช้าๆแต่มั่นคง เจ้าสัวธันวาเริ่มตื่นเช้าเป็นพิเศษในแต่ละวัน เขาเดินไปเปิดหน้าต่างห้องเด็กเป็นสิ่งแรก เหมือนเปิดรับแสงแดดให้ลูกที่เขามองไม่เห็น มือหยาบกร้านของเขาเคยจับแต่เงินทอง มาวันนี้กลับจับหวีไม้ด้ามเล็กแล้วค่อยๆหวีผมตุ๊กตาตัวโปรดในเปล ด้วยความตั้งใจราวกับหวีผมให้ลูกแท้ๆ ขณะเดียวกันคุณหญิงจันวาดก็เริ่มเย็บเสื้อผ้าเด็กเล็กขึ้นมาทีละชิ้น แม้จะไม่มีตัวเล็กๆให้ลองใส่ แต่เธอก็วางเรียงไว้บนเตียงทีละตัวอย่างประณีต ทั้งสองไม่ได้พูดออกมาสักคำว่าเรามีลูกแล้ว เพราะรู้ว่าไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น มีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่สัมผัสถึงสายใยบางอย่าง ที่ไร้ร่างแต่แน่นแฟ้นยิ่งกว่าความผูกพันใดๆบนโลก คืนหนึ่งขณะที่คุณหญิงจันวาดกำลังฮัมเพลงกล่อมเด็ก จู่ๆเปลก็โยกเบาๆเองโดยไม่มีลม ผ้าอ้อมที่พับไว้ก็คลี่ออกเหมือนมีมือเล็กๆมาจับ และเสียงเพลงของเธอก็ถูกเติมด้วยเสียงแผ่วบางอย่างอัศจรรย์ เสียงฮัมตอบ เสียงที่เบาราวสายลม เหมือนลูกของเธอกำลังฮัมเพลงร่วมด้วยอยู่ข้างๆ เจ้าสัวธันวาที่แอบฟังอยู่ข้างประตูถึงกับต้องหลับตาแน่น น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เขารู้แล้วว่านี่ไม่ใช่ความฝัน ไม่ใช่ความเงียบที่ปลอบใจตัวเองอีกต่อไป แต่เป็นสิ่งมีชีวิตจริงๆ เป็นจิตวิญญาณหนึ่งที่ผูกสายใยกับพวกเขาอย่างแน่นแฟ้น ไม่มีใครต้องบอกไม่มีใครต้องเห็น เพราะสายใยแท้จริงไม่จำเป็นต้องมาจากสายเลือด แต่อาจเกิดจากหัวใจที่รอคอยอย่างมั่นคงและรักแท้อย่างไม่หวังสิ่งใดตอบแทน และในคืนนั้นทั้งคฤหาสน์อบอวลไปด้วยความรู้สึกว่าห้องเด็กไม่ได้ว่างเปล่าอีกต่อไปณริมหน้าต่างบานเก่าของห้องเด็กมีแจกันแก้วใบหนึ่งตั้งอยู่บนนั้นเสมอ ภายในแจกันนั้นมีดอกมะลิซ้อนแซมดอกพุดขาวที่คุณหญิงจันวาดจะนำมาเปลี่ยนทุกเช้า กลิ่นหอมอ่อนหอมอ่อนของดอกไม้เหล่านั้นอบอวลอยู่ตลอดทั้งวัน แม้จะผ่านไปหลายวัน ดอกไม้ก็ยังไม่โรยรา เธอเองก็เริ่มสังเกตเห็น ว่าดอกไม้ที่เธอวางไว้นั้นดูจะสดใสยาวนานผิดปกติ ไม่ว่าจะผ่านอากาศแห้งหนาวหรือฝนพรำ กลีบดอกก็ยังแน่นอ่อนช้อยและส่งกลิ่นเหมือนเพิ่งเด็ดมาจากต้นเมื่อครู่ เธอไม่ได้เอ่ยปากถามใคร แต่ในใจกลับรู้สึกว่าลูกของเธอคงอยู่ใกล้แจกันนั้นเสมอ กลิ่นดอกไม้คือสิ่งเดียวที่จับต้องได้ และมันคงเป็นสิ่งที่ลูกใช้กอดความรักจากแม่ไว้ เจ้าสัวธันวาเองก็เริ่มชอบเดินเข้ามาในห้องนี้มากขึ้น เขาไม่เคยนั่งทำงานในห้องทำการอีกเลย แต่กลับนั่งข้างเปลทุกเช้า จิบชาไป อ่านหนังสือไป และเมื่อเขาวางถ้วยชาลงที่ขอบเตียง ดอกพุดเล็กๆหนึ่งดอกก็มักจะตกลงมาข้างถ้วยชาเสมอ เขารู้ทันทีว่านั่นคือคำทักทายของลูกที่ไม่เคยเอ่ยเสียง เป็นของขวัญเล็กๆจากอีกโลกหนึ่ง โลกที่มองไม่เห็นแต่ชัดเจนในใจ แล้ววันหนึ่ง คุณหญิงจันวาดตื่นขึ้นมาในยามเช้ามืด เมื่อเปิดผ้าม่านห้องเด็กก็ต้องตกตะลึง เพราะดอกไม้ทั้งสวนที่เคยแห้งเหี่ยว กลับเบ่งบานเต็มสวน พร้อมกลิ่นหอมละมุนลอยเข้ามาผ่านหน้าต่าง ดอกไม้ที่เธอเคยปลูกไว้รอบบ้าน แม้ฤดูกาลจะไม่เอื้ออำนวย กลับเบ่งบานพร้อมกันโดยไร้คำอธิบาย และในใจเธอรู้ดีว่า นี่ไม่ใช่เพียงการผลิบานของดอกไม้ แต่มันคือการปรากฏตัวของลูกผ่านธรรมชาติ เป็นการบอกว่า ลูกอยู่ตรงนี้อยู่ในบ้านหลังนี้ และจะไม่จากไปไหน ดอกไม้เหล่านั้นอาจเหี่ยวตามเวลา แต่ความรู้สึกจะไม่มีวันโรยรา ในคฤหาสน์อันโออาแห่งนั้นแม้จะเต็มไปด้วยของล้ำค่าและศิลปะจากทั่วโลก แต่สิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในสายตาของสองผัวเมียเศรษฐีกลับกลายเป็นเสียงบางเสียง เสียงที่ไม่เคยมีใครได้ยินนอกจากเขาทั้งสองคน มันเริ่มต้นในคืนหนึ่ง ที่เจ้าสัวธันวานอนไม่หลับ เขาลุกจากเตียงเดินไปยังห้องเด็กตามปกติ เพื่อดูแจกันดอกไม้หยิบผ้าห่มขึ้นพาดขอบเปลและยืนเงียบๆตามนิสัย แต่คืนนั้นมีบางอย่างแตกต่าง ท่ามกลางความเงียบสงัด เสียงหนึ่งดังขึ้น คล้ายเสียงฝ่าเท้าเล็กๆวิ่งเล่นไปมาอยู่บนพื้นไม้เก่า มันไม่ดังพอให้ตกใจ แต่ดังพอให้หัวใจสะท้าน เจ้าสัวนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วเขาก็ยิ้มเพียงลำพัง ไม่ต้องมีคำอธิบายใดๆ เขารู้ว่าเสียงนั้นคือเสียงก้าวเท้าของลูก เสียงขององค์การเคลื่อนไหวที่แม้ไม่มีตัวตน แต่กลับหนักแน่นยิ่งกว่าความฝัน วันต่อมาเขาไม่ได้เล่าให้คุณหญิงจันวาดฟัง แต่เธอกลับมาเล่าให้เขาฟังเสียเอง ว่าเมื่อคืนเธอได้ยินเสียงเด็กวิ่งผ่านห้องนั่งเล่น เสียงเบาๆน่ารักน่ารักราวกับวิญญาณเล็กๆกำลังวิ่งไล่ผีเสื้ออยู่ในคฤหาสน์ ตั้งแต่นั้นมาทุกค่ำคืน สองผัวเมียจะนั่งอยู่ในห้องเด็ก โดยไม่ได้พูดคุยกัน เพียงแค่นั่งเงียบๆเปิดไฟอ่อนๆ และเฝ้าฟังเสียงฝ่าเท้าเบาๆวิ่งเล่นไปมารอบห้อง พวกเขาเริ่มจัดวางของเล่นไว้บนพื้น กองตุ๊กตากล่องไม้รถเข็นเล็กๆ และในตอนเช้าของเหล่านั้นก็มักเปลี่ยนตำแหน่งเสมอ เหมือนมีเด็กตัวเล็กๆมาเล่นในยามค่ำคืนจริงๆ เสียงก้าวเท้าเหล่านั้นไม่ได้ทำให้พวกเขากลัว กลับกันมันทำให้หัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความสุข ความสุขที่ไม่มีใครเข้าใจ เพราะมันไม่ได้อยู่ในรูปแบบของมนุษย์ แต่มันคือความเป็นลูกที่แสดงออกผ่านเสียงฝีเท้าและความรู้สึกบางอย่างที่ลึกซึ้งเกินจะอธิบาย บางคนอาจไม่เชื่อ บางคนอาจว่าเพ้อ แต่สำหรับคนเป็นพ่อแม่แล้ว แม้เพียงเสียงฝ่าเท้าก้าวเล็กๆที่ไม่มีใครเห็น ก็เพียงพอที่จะเติมเต็มหัวใจที่เคยว่างเปล่าให้อบอุ่นไปตลอดชีวิต ความเงียบในคฤหาสน์หลังใหญ่ไม่ได้ทำให้สองผัวเมียรู้สึกว่างเปล่าอีกต่อไป เพราะทุกเสียงทุกกลิ่นและแม้กระทั่งความเงียบเอง กลับกลายเป็นสิ่งที่มีความหมาย เมื่อหัวใจของพ่อแม่ได้เรียนรู้ว่าการมีลูกไม่จำเป็นต้องมองเห็นหรือสัมผัสได้เสมอไป เช้าวันหนึ่ง ในขณะที่คุณหญิงจันวาดกำลังรดน้ำต้นไม้ที่ระเบียง เธอก็ได้กลิ่นบางอย่างที่ต่างไปจากเดิม กลิ่นดอกมะลิและพุดขาวยังหอมอยู่ แต่ครั้งนี้มีกลิ่นหอมใหม่แทรกเข้ามา หอมเหมือนแป้งเด็ก กลิ่นอ่อนโยนละมุนใจจนเธอเผลอยิ้มโดยไม่รู้ตัว และเมื่อตกกลางคืน ขณะที่เจ้าสัวธันวากำลังวางหนังสือบนโต๊ะข้างเตียง สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นบางอย่าง ในกระจกโบราณข้างผนังเขาเห็นเงาร่างเล็กๆกำลังก้มเล่นของอยู่บนพรม เงานั้นไม่ชัดเจน แต่ก็ไม่ใช่ภาพหลอน เขานั่งลงช้าๆไม่กล้าแม้แต่จะกระพริบตา และทันใดนั้น เงานั้นก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามอง แม้ไร้คำพูดแม้ไม่มีเสียง แต่สายตาคู่นั้นกลับส่งสารที่แน่นอน พ่อ ลูกอยู่ตรงนี้ รุ่งเช้าทั้งสองคนไม่ได้แลกเปลี่ยนคำพูด แต่แววตาของพวกเขาบอกทุกอย่าง ความฝันที่ครั้งหนึ่งเคยคิดว่าเป็นเพียงจินตนาการ วันนี้มันค่อยๆแตะพื้นความจริงทีละนิด ไม่ใช่ในรูปของเนื้อหนังไม่ใช่ในสายตาคนทั่วไป แต่ในโลกเล็กๆที่สร้างขึ้นจากรักแท้ของพ่อแม่ ลูกได้เกิดขึ้นแล้วในวิธีที่ไม่เหมือนใคร วันเวลาผ่านไป ความรู้สึกกขอองค์การมี ลูก เริ่มชัดเจนขึ้นทุกวัน เสียงหัวเราะเบาๆ เสียงของเล่นกระทบพื้น รอยเท้าเล็กๆที่ฝุ่นเกาะหน้ากระจก แม้ทุกอย่างจะไร้ตัวตนในสายตาคนอื่น แต่มันชัดเจนกว่าทุกสิ่งที่เคยจับต้องได้ในชีวิตของสองสามีภรรยา และในค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่พระจันทร์เต็มดวงทอแสงลงบนระเบียง คุณหญิงจันวาดยืนเงียบมองขึ้นฟ้า ในใจของเธอรู้แล้วว่า ลูกของเธอนั้นไม่ใช่เพียงแค่คำขอจากฟ้า แต่เป็นของขวัญที่พระเจ้าสร้างขึ้นจากความรักและความศรัทธา ไม่ใช่ทุกความฝันจะกลายเป็นจริงในแบบที่เราคาดหวัง แต่นี่คือความจริงที่งดงามกว่าฝันใดๆเสียอีก